ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
หนูน้อยสวัสดีท่านผู้ชมเด้อค่ะ กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขฮานอยมื้อนี้เนาะจ้า เป็นแนวทางฮานอยร่วมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ ยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้าเนาะเป็นแนวทางเลขฮานอยร่วมสามรอบในตารางเดียวกันเด้อจ้า มาพ้อกันซุมื้อเนาะจ้าเนาะ บางมื้อก็มาไวบางมื้อก็มาช้าเนาะจ้าเนาะคันบ่มามื้อใด ท่านผู้ชมก็ถามหาเนาะจ้าเนาะ เป็นจั่งใดกันเนาะแนวทางมื้อวานนี้เนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อวานนี้ก็ได้เฮตั้งแต่รอบแรกเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ถูกแอดมินหนูน้อยก็ดีใจนำเด้อจ้าเด้อได้เฮตั้งแต่รอบแรกเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี้ก็ได้เต็มๆกันไปเนาะจ้าเนาะกับฮานอยรอบพิเศษเนาะจ้าเนาะบนล่างเลย ได้เต็มๆเด้อจ้ามื้อวาน สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าก่อนสิไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ ก็มาเบิ่ง ผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อถ้าบ่อยากพลาด คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะจ้าเนาะจั่งสิบ่พลาด ทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อย นำมาลงให้เนาะจ้าแอดมินหนูน้อย ก็ มาทำหน้าที่ซุมื้อเนาะจ้าเนาะ เอาแนวทางเลขฮานอย มาฝากท่านผู้ชมซุมื้อซุมื้อเนาะจ้าเนาะบางมื้อก็หลุดบางมื้อก็เข้า บางมื้อก็เข้าแค่รอบเดียวเนาะจ้าเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้า เด่นรอง มาหมดเนาะจ้าเนาะ เด่นรองมาหมด เจ็ดกับแปดก็มาหมดเนาะจ้าเนาะ เข้าชุดเด่นเนาะจ้าเข้าชุดเด่นข้างบน สี่แปดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าบ่แม่นตัวเจาะเด้อจ้าเด้อเข้าชุดเด่นแปดสี่โตกลับเนาะจ้าเนาะข้างล่าง เจ็ดแปด ชุดเน้นเจาะเนาะจ้าเนาะชุดเน้นเจาะ ตัวกลับคือกันเนาะจ้ะ สำหรับรอบน้อยปกติเนาะจ้ะเนาะบ่เข้า แล้วก็เข้าอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะคือรอบ วี ไอ พี เจ็ดสี่ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเก่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับ ท่านใดที่ เล่นแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้ะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่ได้รอบแรกแล้ว คือให้หยุดเด้อจ้าเด้อจังสิบ่เสียหลายเนาะจ้ะเนาะ เล่นแค่พอสนุกสนานเนาะจ้ะเนาะห้าบาทสิบบาทเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วมาพบมาพ้อกับแอดมินหนูน้อยแล้ว แอดมินหนูน้อยก็ฝากอุดหนุนสบู่ทางร้านแหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นสบู่ถูโตเนาะจ้าเนาะ เป็นสบู่สมุนไพรเนาะจ้าเนาะ สบู่สมุนไพรอัดก้อนราคาโรงงานเนาะจ้าเนาะ แอดมินจะขึ้นโชว์ไว้หน้าจอเนาะจ้าเนาะแพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้าเนาะแพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนเด้อจ้าเด้อที่เห็นหาก้อนนั้น แอดมินแพ็ค เพื่อจะคละได้สองสีเนาะจ้าเนาะแต่ว่าสำหรับท่านใดบ่คละก็ได้เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะได้หลายสีก็คือคละได้สองสีเนาะจ้าเนาะสีละห้าก้อนเด้อจ้าเด้อ สบู่สมุนไพรล้างหน้าถูตัวได้เนาะจ้าเนาะล้างหน้าถูตัวได้ ในก้อนเดียวกันเนาะจ้าเนาะบ่ยุ่งยากมีหลายสีหลายสูตรหลายกลิ่นเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจ ก็โทรมา ตามเบอร์ ที่แอดมินได้ขึ้นไว้หน้าจอเด้อจ้าเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ทัก ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า เนาะจ้าเนาะสำหรับเบอร์โทรโทรมาสั่งสบู่สั่งของเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อรวมสามรอบในตารางเดียวกันเนาะจ้าเนาะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขในตารางนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เด่นสี่และรองห้านะคะ มื้อนี้โตเลขเลี่ยงเด้อจ้าเด้อสำหรับสายวิ่งสายลูด สี่และห้านะคะ วิ่งได้ลูดได้เนาะจ้าเนาะสำหรับเลขเด่นเลขรองเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทาง เลขเด่น เลขรองเนาะจ้าเนาะหยิบจับไปวิ่งไปลูดได้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อจ้าเด้อแนวทาง ของแอดมินร่วมสามรอบในตารางเดียวกันเนาะจ้าเนาะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ อ่ามันเน้นให้รอบบ่ได้เด้อจ้าเด้อแอดมินหน่อยเน้นรอบบ่ได้เนาะจ้าเนาะ รวมเลยสามรอบในตารางเดียวกัน แต่ว่าถ้าได้รอบแรกแล้วคือให้ท่านผู้ชมหยุดทันทีเนาะจ้าเนาะบ่ต้องไปต่อ ต่อไปจับวินชุดเด่นเนาะจ้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าซ้ายวิ่งซ้ายลูด สี่กับห้าเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดกันเนาะจ้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดมินก็นำมาให้ท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อตัวเลขก็มีมือหลุดมือเข้าเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้แอดมิน ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้า ชุดเน้นชุดเจาะที่แอดมินหนูน้อยเน้นเจาะให้ ก็บ่ได้เข้าซุมื้อเด้อจ้าเด้อมื้อเข้ามื้อหลุดคือกันเนาะจ้า ก่อนสินำตัวเลขไปลงทุนให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ